สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังบริเวณท้องสนามหลวงเขตพระนคร ในงานโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งมูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นในเดือนตุลาคม เดือนแห่งการป้องกันมะเร็งเต้านมโลก ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อมูลนิธิและผู้ป่วยมะเร็ง เพื่อกระตุ้นเตือนและสร้างความตระหนักให้ประชาชนและสังคมเห็นความสำคัญของโรคมะเร็งเต้านม ให้สตรีไทยมีโอกาสตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ในการนี้พระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้มีอุปการะคุณของมูลนิธิ และโอกาสนี้ทรงเปิดโครงการพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติและผลการดำเนินงานมูลนิธิ พร้อมทรงเยี่ยมหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีเมื่อปี 2540 และเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับโรคมะเร็งอย่างต่อเนื่อง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส ให้บริการสตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมที่อยู่ในชนบทและห่างไกลทั่วประเทศ โดยให้บริการทุกวันตามเวลาราชการตั้งแต่เดือนตุลาคม 2557 ซึ่งดำเนินงานต่อเนื่องและเป็นที่มาของการจัดตั้งโครงการ ในวันนี้ที่ผ่านมามีสตรีไทยได้รับการตรวจคัดกรองค้นหามะเร็งในระยะเริ่มแรกจำนวน 545,275 คน ผู้มีปัจจัยเสี่ยงได้รับการเอ็กซเรย์เต้านมด้วยเครื่องแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์จำนวน 144,140 คน พบความผิดปกติที่ไม่ใช่มะเร็งเต้านม เนื้องอกหรือถุงน้ำจำนวน 25,333 คน พบความผิดปกติที่สงสัยเป็นมะเร็งเต้านมจำนวน 12,573 คน และพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะเริ่มแรกจำนวน 4,644 คน สามารถประหยัดงบประมาณทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนในการรักษาพยาบาลได้จำนวนหลายล้านบาท โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระทัยตั้งมั่นในการทรงแบ่งเบาพระราชภาระและสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งผ่านการทรงงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนื่องจากมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของสตรีไทย สำหรับโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติเริ่มดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม 2567 และในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน มีเป้าหมายคัดกรองค้นหาผู้มีปัจจัยเสี่ยงในกรุงเทพมหานครจำนวน 20,000 คน ให้ได้รับการตรวจค้นหามะเร็งเต้านม โดยการเอ็กซเรย์เต้านมด้วยเครื่องแมมโมแกรม พร้อมการทำอัลตราซาวด์จำนวน 7,200 คน คาดว่าจะพบผู้ป่วยมะเร็งในระยะเริ่มแรกประมาณ 80 คน หากมีการตรวจพบแต่แรก การวินิจฉัยและรักษาที่เหมาะสมและรวดเร็ว ก็มีโอกาสสูงที่จะหายขาดได้ โดยจะส่งต่อเข้ารับการรักษาตามระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข จากนั้นพระราชทาน Balancing Bra แก่ผู้แทนผู้ป่วยมะเร็งเต้านม และนายแพทย์สมยศดีรัศมี ประธานมูลนิธิกาญจนบารมี เพื่อเชิญไปมอบแก่โรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ โดย Balancing Bra เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีส่งออกแบบด้วยพระองค์เอง เพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ผลิตโดยแบรนด์สิริวัณณวรีและวาโก้ภายใต้โครงการ Princess Collection 2024 นอกจากนี้ทรงออกแบบผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกโครงการ โดยแบรนด์สิริวัณณวรี เพื่อมูลนิธิกาญจนบารมีประกอบด้วยเสื้อยืดเสื้อโปโล กระเป๋า ขวดน้ำและร่ม เพื่อระดมทุนสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในช่วยเหลือ ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมผ่านการสนับสนุนสินค้าที่ระลึกโครงการ โดยมูลนิธิกาญจนบารมี ทาง Lazada ชื่อร้านค้า Princess Collection และสามารถสนับสนุนสินค้าของมูลนิธิกาญจนบารมีได้ที่ www.kanjanabarami.org สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต และวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช วันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567 และเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567